ภาควิชาการประชาสัมพันธ์ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ขอเสนอ นิทานเรื่อง เจ้าหมูสีชมพูกับของเล่นชิ้นใหม่ มาชมกันเลยค่ะ
เช้าวันเปิดเทอมวันแรก เมื่อเคารพธงชาติเสร็จ เด็กๆ ก็มานั่งรวมกันในห้องเรียน คุยกันสนุกสนาน หลังจากปิดเทอมมานาน
วันนี้เธออะไรมาเล่นน่ะ
ทำให้มีเรื่องคุยกันมากมาย
วันนี้เราเอาตุ๊กตาตัวนี้มา สีชมพูด้วยแหละ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ แล้วชอบสีชมพูมากเลย
บางคนก็เอาของเล่นใหม่มาโชว์ มาแบ่งให้เพื่อนเล่น เด็กๆ ดูสนุกสนาน คุยเล่นกัน
เฮ้ยดูนั่นดิ
จนเพลิดเพลิน
เฮ้ยตุ๊กตาหมีตัวนั้นน่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ยเอามาเล่นบ้างดิ เฮ้ยดูดิเขามีเครื่องบินด้วย เฮ้ยอยากเล่นจังเลยอ่ะ เฮ้ยของเขาน่ารักกว่านะ
มุมหนึ่งในห้องเรียน ในขณะที่ทุกคนกำลังตั้งใจเรียน แต่หลังจากที่มาลีได้เห็นตุ๊กตาหมีของเพื่อนๆ ก็ทำให้เธอคิดอยากได้ของเล่นชิ้นใหม่ขึ้นมา พอถึงเวลาเลิกเรียน มาลีรีบกลับบ้าน มาลีเล่าเรื่องของเล่นใหม่ที่โรงเรียนให้แม่ฟัง เผื่อว่าจะได้ของเล่นใหม่บ้าง แม่บอกมาลีว่า
ถ้าลูกอยากได้ของเล่นชิ้นใหม่ ลูกต้องเก็บเงินจากค่าขนมที่แม่ให้ไปโรงเรียน แล้วแม่จะซื้อของเล่นใหม่ให้นะจ๊ะ
มาลีทำหน้างอเล็กน้อย ก่อนจะตกลงทำตามที่แม่บอกเพื่อของเล่นชิ้นใหม่ มาลีตื่นเช้าไปโรงเรียน ในขณะที่เดินไปโรงเรียนก็คิดถึงเรื่องของเล่นที่ขอแม่ไปเมื่อวาน วันนี้เพื่อนๆหลายคนในห้องของมาลีนำของเล่นใหม่มาด้วย ยิ่งทำให้มาลีอยากได้ของเล่นใหม่มากๆเลย ถึงเวลาเลิกเรียน มาลีก็รีบกลับบ้าน เมื่อเข้าไปในบ้าน มาลีเจอกระปุกออมสินหมูสีชมพูวางอยู่บนโต๊ะ มาลีจึงถามแม่ว่า
แม่คะ เจ้าหมูตัวน้อยตัวนี้ แม่เอามาทำอะไรคะ
แม่บอกว่า
มันคือกระปุกออมสินไว้เก็บเงินของหนูไงจ๊ะ เอาไว้ซื้อของเล่นไง
หลังจากนั้น มาลีก็นำเงินบางส่วนจากค่าขนมหยอดใส่กระปุกออมสินหมูสีชมพูทุกๆวัน มาลีบอกกับแม่ว่า
แม่คะ หนูเก็บเงินใส่กระปุกออมสินหมูสีชมพูเต็มแล้วค่ะ
แม่ยิ้มอย่างภูมิใจและบอกกับมาลีว่า
ลูกเก็บเงินเก่งมากเลยจ้ะมาลี ปะ ไปกันเถอะ แม่จะพาหนูไปซื้อของเล่นชิ้นใหม่ ตามที่หนูอยากได้ไงจ๊ะ
มาลีบอกว่า แม่คะ งั้นหนูเลือกซื้อตุ๊กตาหมีสีชมพูนะคะ เย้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  มาลีดีใจและภูมิใจมากกับของเล่นชิ้นนี้ และมาลีก็นำตุ๊กตาหมีสีชมพูไปเล่นที่โรงเรียนด้วย เพื่อนๆและครูต่างชื่นชมมาลีที่รู้จักเก็บออมเงิน จนสามารถซื้อตุ๊กตาหมีสีชมพูได้ด้วยตนเอง
น้องๆ เห็นไหมคะ ว่าการที่น้องๆ รู้จักเก็บออมเงินด้วยตัวเอง จะทำให้น้องๆ และคนรอบข้างรู้สึกภูมิใจ และนอกจากจะภูมิใจแล้ว น้องๆ ก็สามารถนำเงินที่ได้นั้นไปซื้อสิ่งของที่เราอยากได้อีกด้วยค่ะ